สวัสดีครับหนุ่มคงกระพัน official ครับกิจกรรมสนุกๆมาอีกแล้วนะครับเพื่อรับวัตถุมงคลนะครับจากหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนรุ่นเจริญพรล่างครับโดยพี่ป๋องสุพรรณการันตีมอบให้ผมมานะครับพี่ป๋องสุพรรณให้มานะผมรับจากมือหลวงพ่อพัฒน์เลยแล้วจะไม่แท้ได้ยังไงนะครับและนี่ครับกล่องซีลอย่างดีนะครับปิดไว้เลยนะครับยังไม่มีการเปิดไม่มีการแกะเพราะข้างในเนี่ยท่านผู้ชมที่ได้รับไปเนี่ยต้องไปลุ้นเนื้อนะเปิดเนี่ยอย่าเปิดธรรมดานะเปิดแบบลุ้นไพ่ <laughs> เปิดแบบอุ้ยลุ้นลุ้นเนื้ออะไรเพราะถ้าเป็นเนื้อเงินลงยาหรือว่าเนื้ออะไรที่แบบดีๆเนี่ยหลักแสนนะครับตอนนี้หลักแสนนะมีให้ห้าองค์ครับผมนะฮะกติกาง่ายๆเลยเพียงทายเข้ามาว่าหลวงพ่อพัฒน์อยู่วัดอะไร โอ้โหง่ายไปปะเนี่ยวัดห้วยห้วยอะไรนะห้วยสั้นๆน่ะ เออตอบกันเข้ามานะครับง่ายๆเลยตอบแบบนี้แต่ข้อแม้มีอยู่ว่าต้องตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับข้อแม้ที่สองฮะจะต้องเป็นคนที่กดติดตามหนุ่มคงกระพัน official แล้วเท่านั้นและกดกระดิ่งด้วยนะครับนี่ฮะนอกจากกด subscribe แล้วนะครับกดกระดิ่งด้วยครับแฟนๆเรียกร้องกันมา ว่าอ้าว แล้วคนที่ติดตามอยู่แล้วตั้งแต่แรกล่ะไม่มอบอะไรให้บ้างล่ะก็นี่ไงล่ะครับจัดมาให้แล้วของดีของที่แบบหาที่ไหนไม่ได้แล้วเพราะว่ารุ่นนี้มันหมดไปแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมรับจากมือหลวงพ่อหลวงพ่อเป่าเองกับมือนะครับและอีกอย่างหนึ่งไปลุ้นเนื้อนะครับ ถ้าคุณโชคดีเนี่ยผมบอกเลยว่าทีมงานของผมโชคดีมากนะครับมันกระโดดโลดเต้นเลยได้เนื้อเงินลงยาสีแดงสวยมาก แสนครับ หลักแสนแต่เขาไม่ขายครับเขาเก็บไว้บูชาเพราะว่าโอ้โหเขาบอกว่า แม่ มัน ได้กับมือหลวงพ่อได้จากมือหลวงพ่อเนี่ยมันสุดยอดนะครับอย่าลืมนะครับตอบกันเข้ามาครับ หมดเขตวันที่สองสิงหาคมนี้นะครับกิจกรรมนี้จะดำเนินไปถึงวันที่สองสิงหาคมนี้ถ้าคุณมาตอบวันที่สามนี่คือไม่ได้แล้วนะสองสิงหาคมแต่จะประกาศในวันที่หกสิงหาคมนี้ครับ โชคดีนะครับ ติ๊ง